ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ผู้ที่ปลุกปั่น ความเกลียดชังนั้นคือชนชั้นปรสิตตัวจริง หมายความว่าอะไรเอ่ย ประโยคนี้นะคะ คนที่บอกคือใครรู้ไหมคะ คือคุณโบณัฐฐา คุณโบณัฐฐาเนี่ยบอกว่าตอนนี้กระแสสังคมที่กำลังแบบมีการจับผิดหรือว่ามีการปั่นกระแสนู่นนี่นั่น เอาลากท่านอ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประเภทนี้ หรือจะในอีกในนึงก็น่าจะมองว่าเหมือนกับคล้ายๆอย่างพวกอาจารย์ปวิน หรือว่าอาจารย์สมศักดิ์อะไรแบบเนี้ย พวกเนี้ยคือการปลุกปั่นความเกลียดชัง แล้วก็เป็นชนชั้น ปรสิตตัวจริงเลยนะเขามองว่าแบบนี้ นะคะ ทีนี้เราไปดูกันนิดนึงว่าเขาหมายความว่าอย่างไร คือคนที่มาจุดประกายเนี่ยคือใครรู้ไหมคะ ก็คือ หม่อมหลวงปลื้มนะ คุณปลื้มเนี่ยฟาดเปรี้ยงเลย นะ บอกว่าคนสายพันธุ์ที่เป็น คนที่ปลุกปั่น ความขัดแย้งในเมืองไทยในสังคม โดยใช้ความเหลื่อมล้ำในการสร้างเนื้อหา เพื่อทำการสร้างยอดวิว หรือว่าพิธีกรชื่อดังหลายคน บก.ข่าวหลายสำนักดังๆออนไลน์หลายสำนักก็ทำเช่นนี้ เป็นการบ่มเพาะความขัดแย้งด้วยการใช้ประเด็นทางด้านชนชั้น และรายได้ฐานะรายได้ในการสร้างเสริมความแตกแยก ในประเทศชาติ ที่ผ่านมาเราคงเห็นเนาะ ถึงคุณโบเอ่ยคุณปลื้มเอ่ยที่ตอนนี้กลับมาอวยเผด็จการอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูไปเลย นะคะกลายเป็นเกลียดก้าวไกลเข้าไส้ นะเห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยก็พยายามเนี่ยมาชี้เป้าชี้หน้าไป ถึงพวกก็คงจะชี้หน้าว่าใครรู้ไหม ชี้หน้าแบบตัวเด่นๆใบตองแห้งนะคะบก.ลายจุดบก.ปุ๊ ใครอีกดีอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์ปวินอะไรประเภทนี้ก็คือศาสตร์ไปทั่วเลยนะว่าพวกนี้เป็นพวก ปลุกปั่นนะความรุนแรงนะเกิดความเกลียดชังในชาติ บอกเหตุผลที่บ้านเมืองเรานั้นมีความขัดแย้งในระดับนี้เนี่ยอาจไม่เป็นเพียงแค่ผลสืบเนื่องมาจากรัฐประหารในอดีต หรือเป็นเพียงแค่ตุลาการพิวัตร ยุบพรรคตัดสิทธินักการเมืองนักเลือกตั้งหรือว่าแม้กระทั่งการปลุกมวลชนในแต่ละรอบออกมาเป็นม็อบทางการเมือง แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและยังคงมีอย่างไม่หยุดยั้งจากทางฝั่งของผู้ที่มีอิทธิพลทางด้านของสื่อสารมวลชนแล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ สิ่งที่ประชาชนในฐานะของผู้บริโภค ข่าวสารแล้วก็พลเมืองต้องมานั่งตั้งรับในฐานะที่เป็นเพียงผู้รับวาระจากฐานันดรพิเศษ คนดังคนที่มีอิทธิพลฐานันดรทั้ง4เดี๋ยวนะฐานันดรที่4ปลอม ที่อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นตัวแทนประชาชน ทั้งที่มิได้เป็น คือการตั้งใจที่จะใช้ประเด็นในเรื่องสิทธิพิเศษและความเหลื่อมล้ำทางฐานะแล้วก็รายได้ และการ make believe นะคะชนชั้น มาปลุกให้คนไทยนั้นเกลียดชังกันเอง มาปลุกแม้กระทั่งทำให้นักการเมืองนั้นบาดหมางกันเองอย่างไม่รู้จบ ทั้งที่นักการเมืองส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ขัดแย้ง กันเท่าที่ การสร้างเรื่องให้ดูเหมือนเป็นเช่นนั้นตลอดเวลา สิ่งที่ผู้ซึ่งบ่มเพาะความขัดแย้งรับไม่ได้ก็คือการที่ประชาชนส่วนใหญ่ เอาที่จริงเนี่ยอยู่กันได้อย่างผาสุกบนแผ่นดินนี้อยู่แล้ว คำว่าสื่อสารมวลชนที่บ่มเพาะความขัดแย้งที่เขียนในบทความนี้ ที่ได้รับการกล่าวอ้างในที่นี้ที่สร้างปัญหา มิได้อ้างอิงถึงสื่อสารมวลชนกระแสหลักเก่าที่มีกองบรรณาธิการซึ่งทำงานอย่างมีจรรยาบรรณ หรือว่าหนังสือพิมพ์แบบฉบับดั้งเดิมใดๆแต่ในที่ผู้เขียนกำลังพูดถึงความพยายามในการสร้างเนื้อหาของผู้ที่มีอิทธิพลทางด้าน เพจตาม Facebook หรือว่าตาม Twitter X นะคะหรือว่าฟีดอะไรใหม่ๆหรือแม้กระทั่ง YouTube ด้วยเหมือนกันที่มีการปฏิบัติหลักๆในการทำคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาการพูดในการ เขียนด่า หรือว่าการออกแบบมาเพื่อสร้างความขัดแย้งในสังคมเพื่อสร้างยอดวิวอะไรต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกยูทูบเบอร์ที่มีความหิวแสงพิธีกรปั่นยอดวิวนักการเมืองอกหักนอกสภานักวิชาการปลอม ที่ไม่มีงานสอนแต่ทุกคนเรียกว่าอาจารย์ทั้งที่ว่าไม่มีความเป็นครูกูรูทิพย์นะนักแถรับงานผู้ทำเป็นรู้แล้วมาแฉชาวบ้านทั้งที่ว่าตัวเองนั้นเป็นคนชั่วโอ้โหอันนี้ฟาดหลายคนเลยเนี่ยนี่น่าจะฟาดชูวิทย์ด้วยนะ นะแล้วก็บอกว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยคือกลุ่มคนที่ทำลายความสามัคคีในชาติอย่างแท้จริงต่างหาก สื่อกระแสหลักนักการเมืองประชาชนนั้นไม่ใช่ปัญหา ของประเทศไทย มากเทียบเท่ากับคนสายพันธุ์ ที่เป็นพวกนี้แหละเป็นพวกปลุกปั่น ความขัดแย้งด้วยการสร้างดราม่านะคะเป็นประเด็นที่ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นคนสายพันธุ์นี้มักมาในคราบของกูรูปลอมนักแฉไปไถไปนะอันนี้หมายถึงชูวิทย์แน่นอนผู้ที่ไม่รู้จริงผู้บรรดาอิทธิพลทางด้านสื่อโซเชียลทั้งหลายอดีตนักการเมืองที่มีผลประโยชน์แอบแฝงหรือแม้กระทั่งทุกคนที่เรียกว่าอาจารย์ทั้งที่ว่าไม่ได้เป็นอาจารย์อะไรเลย โหเห็นไหมฟาด การที่เราประชาชนหรือว่านักการเมืองเนี่ยจะไป ลดบทบาทคนสายพันธุ์นี้เนี่ยทำได้ยาก เพราะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเสียงข้างมากในแผ่นดินที่ไม่มีแพลตฟอร์ม หรือว่าไม่มีสาวกที่จะมาติดตามตน พูดตามตรงก็คือสังคมเนี่ยมันยังมีความขัดแย้งต่อไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีการเนี่ยขยายความขัดแย้งเช่นนี้โดยกลุ่มที่ประกอบอาชีพ พวกนี้แหละที่สร้างผู้ติดตามทางด้านสื่อโซเชียล กลุ่มพวกนี้ก็ยังคงมีบทบาทเช่นนี้ต่อไปอย่างแน่นอน ศาสดาที่ปฏิบัติตนทางด้านการสร้างความแตกแยก ซึ่งมักจะอ้างว่าตนนั้นมีข้อมูลวงใน ท่านที่ว่าไม่เคยมี ทำการบ่มเพาะนะคะความเกลียดชังต่อเนื่องส่วนใหญ่ ก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ต่อไปอย่างไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เพราะการปั่นความขัดแย้งต่อเนื่องนั้นได้รับผลประโยชน์ทางรายได้ แล้วก็ความสนใจจากการสร้างอารมณ์อิจฉาริษยา ในจิตใจ ของผู้บรรดาผู้ติดตามต่างๆ แล้วก็ประชาชนโดยรวม ในเชิงของการเปรียบเทียบ นะแล้วบอกว่าพวกนี้เนี่ย มีอยู่ทั่วโลกเลย แล้วก็จะหยิบยกประเด็นพวกนี้เนี่ยมาเล่นมาปั่นให้สอดคล้องกับเนื้อหาในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันไป ถ้าในโลกตะวันตกก็จะมีเจตนา ในการสร้างความเกลียดชังระหว่างพวกบรรดาสีผิวต่างๆนะด้วยการสร้างดราม่า บาดหมางนะคะเกลียดชังในลักษณะที่เป็นความขัดแย้งทั้งที่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่มาจากต่างชาติสายพันธุ์ส่วนใหญ่แล้วล้วนอยู่กันอย่างผาสุก โดยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความเหยียดหยามในเรื่องผิวสี ชาติพันธุ์อะไรประเภทนี้ คือจริงๆแล้วอันนี้มี่มองว่าคือปลื้มเขาก็แปลกๆนะ แปลกๆอ่ะคือ จะถามว่าเป็นการปั่นใช่ไหมมันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าในยุโรปเอยในอเมริกาเอยเนี่ย คือเราก็ต้องยอมรับมันมีปัญหานี้จริงๆอ่ะ ปัญหาในเรื่องของชาติพันธุ์การเหยียดอะไรพวกนี้มันยังมีอยู่ คือเราต้องยอมรับนะว่า ทุกที่แหละ มันยังมีการเหยียดนี้อยู่ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะรณรงค์หรือว่าสลายไป แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ เพราะว่า มันร้อยพ่อพันแม่เนาะ มันก็ยังมีคนจำพวกนี้อยู่ ก็เนี่ยแหละ คืออเมริกายุโรปที่ไหนมันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าทำไม เราไม่เข้าใจว่าปลื้มเนี่ยเขาไปเรียนเมืองนอกเมืองนา แต่เขาก็พูดแนวนองว่าเอ้ยจริงๆไม่มีอะนะ ประชาชนก็รักกันดี ไม่ได้มีความรัก ไม่ได้มีความแบบเหยียดกัน แต่ว่ามันมีคนพยายามสร้างประเด็น ให้มีการจุดประกาย แล้วก็มีการแตกแยกกัน คือที่ผ่านมาในเรื่องของคนผิวสีที่มีการรณรงค์ไปทั่วโลก มันก็ไม่ได้เป็นการปลุกปั่นนะ มันเป็นความเขาเรียกอะไร เป็นความโลกแคบไหม เป็นความโลกแคบของ นายตำรวจคนนั้นที่มีอคติต่อคน อีกกลุ่มหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือเรารู้อยู่กันอยู่แล้วนะว่าฝรั่งบางทีเขาก็มีความแบบ ยังไงอะรักใน กลุ่มของเขาอะเขาก็จะถือว่าผิวขาวเนี่ยเจ๋งสุดอะไรแบบเนี้ยถูกไหม มันเขาเรียกว่าอะไรเดียมันเป็นอคติในใจของเขาลึกๆมากกว่าไงว่าเฮ้ยพอเขาได้โอกาสที่จะอยู่เหนือ คนผิวสีปุ๊บเนี่ยเขาก็ เหมือนไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจอะนะมีมองมาแบบเนี้ยคือคล้ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในฉากหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้าแสดงนะ ไม่กล้าแสดงอาการที่ว่าแบบมองคนดำเนี่ย ต่ำต้อยกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยแต่จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขา ได้มีโอกาสสถานะที่อยู่เหนือกว่าพอดีไงเพราะว่าคนดำเนี่ยดันมาตกเป็นผู้ต้องสงสัยของเขาตกเป็นเหยื่อที่เขาสามารถใช้ความรุนแรง ตามที่เขาคิดอะนะว่ามันทำได้เขาก็เลยทำลุแก่อำนาจด้วยการใช้เข่าเนี่ยไปกดตรงคออะไรเงี้ยก็เลยทำให้ เกิดโศกนาฏกรรมมันก็เลยลุกลามใหญ่โตเห็นไหมคะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่าเหมือนปลื้มพยายาม กวาดขยะซุกเข้าไปในพรมอะ ถูกไหมคือตลอดเวลาเราถึงได้บอกไงว่าเนี่ยคนจำพวกชนชั้นอีลีทอะไรพวกนี้ก็จะมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยทั้งที่ว่าคนรากหญ้าหรือคนอื่นเขาเห็นปัญหากันทั่ว ก็เห็นไหมคะมันก็เลยไม่แปลกไงว่าทำไมปลื้มเนี่ยเขาออกมามองแบบนี้หรือว่า ใครดีอะทักษิณอย่างเงี้ยก็มองว่า112ไม่ได้มีปัญหาเลยพวกมึงหาเรื่องกันเอง โบนัสหาอะไรแบบเนี้ยนะเห็นไหมพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้แหละ แล้วก็บอกเนี่ยไอ้พวกบรรดาสื่อโซเชียลที่พยายามปลุกความเกลียด ต้องการให้มีความถาวรในเรื่องของความขัดแย้งเพื่อให้ตนเองนั้นมีบทบาทในสังคมได้ต่อไปนักวิชาการปลอมหรือพวกสื่อต่างๆนะนักวิชาการอะไรต่างๆที่ไม่เคยสอนหนังสือจริงเลยล้วนแล้วแต่อยู่ในกลุ่มจำพวกนี้ด้วยและแน่นอนเลยว่ารวมถึงนักจวก มืออาชีพที่กระทำการเช่นนี้อย่างแพร่หลายทั่วโลกเลย กล่าวโดยสรุปก็คือตราบใดที่ยังมีไอ้พวกนี้อยู่ ไอ้พวกหิวแสงไอ้พวกพิธีกรปั่นยอดวิวนักการเมืองอกหักนอกสภา แล้วก็นักวิชาการปลอมที่ไม่มีงานสอนอะไรประเภทนี้กูรูทิพย์ นักแถรับงานนะคะแล้วก็ผู้ทำเป็นรู้แล้วมาแฉชาวบ้าน ทั้งที่ว่าตัวเองชั่ว ไม่เลิกลาความเกลียดชังมันก็จะได้รับการสรรสร้างเสริมต่อไปเรื่อยๆโดยไม่มีวันจบ ในประเทศไทยในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยถูกนำมาใช้ในการสร้างความขัดแย้งนี้ส่วนในโลกตะวันตกเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของสีผิวเพศวิถีชาติพันธุ์ แท้จริงแล้วเนี่ยประเทศชาติ ประชาชนส่วนใหญ่ ก็สามารถใช้ชีวิตกันได้อย่างมีความสุขดีเห็นไหมก็คือเนี่ย จะอ้างตลอดเลยว่าเขารักกันดีโดยที่ว่าบุคคลต่างฐานะหรือต่างชาติพันธุ์ ต่างเพศสภาพวิถีแต่ละคนก็มีพื้นเพ ทางด้านครอบครัวศาสนาก็ไม่ได้มีความแตกแยกกันในระดับที่ ถึงขนาดแบบรุนแรงอันนี้พูดเองเออเองบอกว่า <laughs> นะคือเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าเขา นี่ก็มองนะจริงๆแล้วตัวเขาเองเขาก็พยายามทำเป็นกูรูอยู่ไม่น้อยนะแบบเวลาเขาพูดอะไรก็แบบอินจัดเลย <laughs> แล้วก็แบบว่า เขาเรียกอะไรชักสีหน้าอย่างเต็มที่อะเนาะก็เนี่ยเขาก็เลยพยายามที่จะเลคเชอร์ให้ทุกคนได้ฟังว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันร้ายแรงขนาดนั้นทุกคนรักกันดีเห็นไหม มี่มองว่าเขาวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะเอาจริงๆ เหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยอะพอกับทักษิณเลยว่า112ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะคะแล้วบอกว่าสังคมโลกมนุษย์เราเนี่ยทั้งในประเทศไทยทั้งในต่างประเทศมีความขัดแย้งสูงเพราะไอ้บรรดาพวกนี้แหละที่เล่นกระแสไม่รู้จักเลิกหิวแสงหิวเงินกระหายบทบาท ทำมาหากินกับการสร้างเรื่องให้คนเนี่ยเกลียดกันไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น แล้วก็นักการเมืองแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็บ่อยครั้งก็เป็นเหยื่อที่ได้รับผลกระทบจากผู้บ่มเพาะความขัดแย้งพวกนี้ที่ได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆจากการสร้างความเกลียดชัง หากคุณต้องการรู้ว่ากลุ่มคนใดผู้ประกอบ อาชีพใดที่ได้รับผลประโยชน์จากความขัดแย้งมากที่สุดในแต่ละรอบคุณก็ลองไปส่องดูสิครับว่าในยุคสงครามทั้งสงครามระหว่างประเทศหรือว่ายุคสงครามการเมืองภายในประเทศคนกลุ่มใดไม่เคยตกงานนั่นแหละครับคือกลุ่มที่มีบทบาทต่อเนื่องที่สุดในความขัดแย้ง ชนชั้นปรสิตที่แท้จริงก็คือฐานันดรที่ฆ่าไม่ตายที่ให้ประเทศชาติ ตายยังไงหรือสังคมย่อยสลายยังไงก็ยังคงมีงานทำ ยิ่งเป็นที่นิยมมากขึ้นด้วยซ้ำสิ่งที่ผมกล่าวมาในบทความนี้มันแรงแต่ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่พูดหรือในกรณีนี้ก็ต้องเขียนให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจตรงกัน นะก็ประมาณนี้แต่ว่าอย่างที่มี่พูดอะนะว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเหมือนว่ามี่ไม่เถียงนะว่าในส่วนที่คุณปลื้มพูดเนี่ยมันก็มีส่วนซึ่งถามว่ามี่เคยพูดไปไหมมี่เคยพูดมี่บอกไปแล้วนะคะว่าใน ตอนเนี้ย สื่อบางคนเนี่ยก็เล่นกระแสข่าวเล่นกระแสข่าวปั่นข่าว ข่าววังเอยหรืออะไรเอยแล้วก็พูดแบบเป็นตุเป็นตะ พูดเป็นตุเป็นตะในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าอย่างช่องเราเนี่ยเวลาที่เรารายงานแล้วเราไม่ confirm หรือว่าเราคิดว่าแหล่งข่าวเนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณเนี่ยเราก็จะบอกประชาชนเราจะบอกทุกคนเลย จะบอกให้ฟังหูไว้หูนะไปพิจารณากันเอาเองหรืออาจจะรับฟังเพื่อความบันเทิงก็แค่นั้นเห็นไหมคะว่าเรามีเจตนาที่ดี เราไม่ได้ปั่นแต่ในขณะที่ว่ากระแสของบางช่องอะไรเงี้ยที่พูดเป็นตุเป็นตะเหมือนที่เราได้เคยพูดอะเทิดสารอย่างเงี้ยอย่างเทิดสารเนี่ยตัวปั่นเลยนะอย่างเงี้ยอันนี้คือหากินกับกระแสจริง เพราะเขาปั่นข่าวขององค์พาเป็นตุเป็นตะ ถ้าอย่างเงี้ยคือสมควรด่าอันนี้ของแท้แต่มี่เคยพูดไปแล้วไงว่า มวลชนที่เข้าไปฟังเนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกถึงสติปัญญาด้วย เพราะเราเคยพูดมาตลอดเลยว่าอย่างเราเนี้ยเวลาเราพูดเนี่ยเราพูดเรื่องจริงตลอด แล้วเราก็จะกำกับตลอดข่าวไหนที่ต้องใช้วิจารณญาณเห็นไหมคะว่าเราเนี่ยซื่อสัตย์หรือว่าทำหน้าที่ของสื่อได้อย่างแบบตรงไปตรงมาไม่เคยปั่นกระแสนะ ถูกไหมถ้าอันไหนเป็นข่าวปั่นที่มาจากข่าว ตลาดหลวงอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเลยว่านี่มันมาจากตลาดหลวงนะมันมาจาก การ เล่ากันอย่างสนุกสนานหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นความบันเทิงสอดแทรกก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้วิจารณญาณกันเอาเอง นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟังมันก็เป็นเหมือนละคร วิทยุอะไรแบบเนี้ยเพื่อสร้างความสนุกสนานแต่ว่าคุณก็ไปกรองเอาเองแต่บางช่องคือไม่ใช่ไงบางช่องนี่คือพูดเป็นตุเป็นตะเลยแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกกับองค์พาหายแล้วตอนนี้ออกกำลังกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือสมควรด่า อันนี้คือปั่นกระแสของแท้ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไปฟังพวกนี้เยอะๆแล้วแยกแยะไม่เป็นเนี่ยมี่ก็มองว่าแสดงว่าสมองพวกนี้ก็ถือว่ามีปัญหา เพราะเราพูดไปแล้วว่าคุณเนี่ยโตๆกันแล้วคุณสามารถชั่งใจได้ว่า ไอ้สิ่งที่เทิดสาบพูดเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า ถ้า คุณรู้ว่ามันไม่จริงแต่คุณก็ยังหลอกตัวเองไปเชื่อข่าวเขาก็ต้องโทษตัวเองนะ ต้องโทษตัวเองว่าตัวเองก็เป็นคอไปให้เขาหลอกอ่ะแล้วก็เป็นคอให้เขาหลอกแล้วได้เงินด้วยซ้ำเพราะเขาก็จะได้รายได้อย่างมากมาย ถูกไหมแต่เราเนี่ยเราไม่เคยหิวแสงเราไม่เคย ปั่นข่าว ข่าวเป็นยังไงเราก็บอกอย่างนั้นนะคะเราไม่เคยแบบพูดเอาใจคนหรือว่า อยากจะให้คนแบบว่าหลงละเมอเพ้อพกไม่ใช่เราก็เลยเนี่ย ตอกต่อยอยู่อย่างนี้ไงเพราะเราพูดความจริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมี่ไม่เดือดร้อนนะกับการที่คุณปลื้มด่านะอย่างที่บอกเราไม่ได้เป็นคนปั่นกระแสอยู่แล้วนะคะเราไม่เคยพูดเป็นตุเป็นตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี่ก็เลยคิดว่ามี่ไม่เดือดร้อนกับการด่าของคุณ ปลื้มแต่ว่าโอเคคุณปลื้มก็คงจะไม่ชอบอะนะไม่ชอบทั้งอาจารย์สมศักดิ์ไม่ชอบ อาจารย์ปวินไม่ชอบใบตองแห้ง ไม่ชอบบก.ปุ๊ไม่ชอบบก.ลายจุดหรืออาจจะไม่ชอบคุณประวิตรอะไรหรือเปล่านะที่มีความรู้สึกว่าเป็นไปในทางประชาธิปไตย หรือเสนอข่าวม็อบอะไรเงี้ยก็เหมือนกับคุณปลื้มก็ยิ่งชัดเจนเข้ามา มากเรื่อยๆเนาะตอนสมัยที่เขาเกลี้ยกล่อมในเรื่องของหยกอะไรแบบเนี้ย ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะคุณดูแล้วกันว่านี่คือหัวข้อของทางคุณปลื้มนะที่บอกเลยนะคะว่าเนี่ยประเทศชาติมันมาถึงจุดเนี้ยเพราะมันมีไอ้พวกเนี้ยแหละ เป็นสายพันธุ์ของการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งนะในประเทศไทยคุณว่าจริงหรือเปล่านะแล้วก็คุณโบณัฐฐาเนี่ยได้บอกเลยว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกปลุกปั่นความเกลียดชังก็คือชนชั้นปรสิตตัวจริงคือเขามองว่าเนี่ยอย่างอาจารย์ปวินอะไรเงี้ยที่ออกมาปั่นกระแสเรื่องของคุณอ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการปั่นกระแสแต่เรามองว่าคือเขาไม่ยอมที่จะมองเห็นความจริงมากกว่า นี่ถึงได้พูดไงว่าอย่าเข็มกลัดเนี้ยถ้าคุณไม่ได้หวังผลการเมืองคุณจะทำไปเพื่ออะไรคุณจะติดไปเพื่ออะไรมันไม่ใช่ไงมันเป็นการติดเพื่อบ่งบอกว่าคุณเนี่ยรักเจ้าแล้วคุณจะได้อยู่อย่างสบายและถามว่ามันไม่ได้อิงเรื่องการเมืองตรงไหน มันไม่ได้เอาผลประโยชน์เข้าตัวเองตรงไหนอย่างทักษิณเนี่ยติดเพื่ออะไรก็ติดเพื่อว่าต้องการให้เห็นว่าจงรักภักดีข้าราชการคนอื่นเหมือนกันค่ะที่เขาไปซื้อหามาติดเนี่ยติดเพื่ออะไรก็ติดเพื่อที่จะบ่งบอกว่าตัวเองเป็นสายในหรือตัวเองเนี่ยมีความจงรักภักดีเป็นคนที่เป็นข้าราชการแบบระดับแบบไม่ใช่แบบกิ๊กก๊อกอะ ถูกไหมได้รับการ เนี่ยพระราชทานอะไรมาเพราะจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการหวังผลไกลๆถูกไหมว่ามันน่าจะเป็นเข็มกลัดที่พระราชทานมาหรือเปล่าเพราะถ้าคนข้างนอกเนี่ยที่เขาไม่รู้เขาก็ต้องว่าคิดว่าเป็นข้าราชการที่โอ้โหยศใหญ่พอตัวถูกไหมคะเพราะคุณอย่าลืมนะตาสีตาสา คนข้างทางเนี่ยไม่มีใครเขารู้หรอกว่ามีขายที่ Shopee มี่ก็เพิ่งจะทราบ นะคะเพราะเราก็ไม่ได้ไปสนใจที่จะมีผลประโยชน์ทางด้านการเมืองไง เพราะฉะนั้นคนที่ไปซื้อหามาเนี่ยก็ต้องมีผลประโยชน์ทางด้านการเมืองเหมือนที่เราได้เคยพูดไงว่าคนบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแต่ก็ไปขอญาติมานะขอบั้งขอสติ๊กเกอร์สถานีตำรวจกรมตำรวจคุณเห็นไหมที่ติดตามรถยนต์ข้างหลังเนี่ยถามว่าเขาติดไปเพื่ออะไรก็ติดเพื่อผลประโยชน์ทางด้านเนี่ยแหละเข้าตัวเอง เวลาไป ที่จอดรถที่ไหนก็ตามยามไม่กล้าไล่ค่ะบอกจริง นี่เคยเห็นถามว่าทำไมจอดตรงนี้บอกอ๋อนี่รถตำรวจผมไม่กล้ายุ่งครับ คือคุณสังเกตไหมบนรถเนี่ยมันจะมีเสื้อตำรวจแขวนอยู่มีหมวกเนี่ยวางอยู่มีสติ๊กเกอร์อะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นการเบ่งอันนี้เป็นการ เอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง เข็มกลัดนี่ก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าโลกสวยจ้ะมองอะไรนี่คือมองให้ออกไม่ใช่ว่าคุณมองแบบเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้ลาเวนเดอร์แล้วคุณก็คิดเข้าข้างตัวเองตลอดแหละว่า คนอื่นทำไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ว่านไปเนาะเราแค่พูดในสิ่งที่ มันเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเราก็วิเคราะห์ไปตามเนื้อหา เราไม่เคยด่าทอหรือว่าไม่เคยพูดอะไรเกินจริง นะนี่ก็ฝากไว้เนาะก็คิดว่าชัดเจนมากเลยนะคะว่าในประเด็นของคุณโบณัฐฐาแล้วก็คุณ อะไรนะคุณปลื้ม